จากหาดใหญ่สงขลาเนี่ยไปที่บุรีรัมย์ไปที่บ้านกรวดกันหน่อยคนชายแดนก็ทวงถามทันทีเลยทวงใครฮะ ทวงที่คนที่จะไปเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
นะครับบอกว่ารั้วกั้นชายแดนที่รับปากไว้
ครับ
ต้องทำทันทีนะ
อืม
ถ้าไม่ทำเนี่ยไม่ได้นะที่รับปากไว้ นักข่าวลงพื้นที่ไปที่อำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์
ก็ไม่ถึงกับทวงหรอกพี่แป๊ะ
ฮะ
ไม่ถึงกับทวงหรอก
เรียกว่าอะไร
คือนักข่าวไปถามเขาก็เลยตอบแค่นั้นเอง เขากำลังซ่อมรถอยู่ที่ร้านเขา
โอเค
ใช่ใช่เออ
ดูหน่อยนะ ฮะก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านกรวดบุรีรัมย์ฮะหลังจากที่ผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการออกมาภูมิใจไทย
ครับ
ได้สสเนี่ย ทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่อแหมเนี่ยฟาดไปเนี่ยเกือบ200ที่นั่ง ก็ทำให้ชาวบ้านชาวช่องที่อยู่แนวชายแดนเนี่ยก็มีความหวังขึ้นมาทันทีนะครับจากการที่นายอนุทินมาก่อนหน้านี้ก่อนการเลือกตั้งก็ให้สัญญาว่านะครับจะปกป้องประเทศไม่ให้เขมรลุกลานอีกโดยเฉพาะการกั้นรั้วชายแดนที่ชาวบ้านตามแนวชายแดนต้องการเพราะว่าถ้าไม่กั้นรั้วเนี่ยมันจะเดือดร้อน นี่ไปที่ร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์สอบถามนายนิจรินทร์ช่วยสงนะครับเจ้าของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อย่างที่ว่านี้นะครับบอกว่าเนี่ยสำหรับนายกคนใหม่อยากให้แก้ไขปัญหาอะไรบ้างนะคำถามกว้างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ช่างก็บอกเลย มาแก้ปัญหาชายแดนก่อนเลยอันดับแรกเลยต่อมาก็เป็นปัญหาเศรษฐกิจนะหากต้องมีการปะทะรอบที่3ก็อยากให้ทหารรุกเข้าไปอีกให้มากกว่านี้จนกว่าเขมรมันจะยอมแต่สิ่งที่อยากเห็นนายกคนใหม่ทำมากที่สุดตามสัญญาก็คือการทำรั้วชายแดน
ครับ
ลองฟังเสียงดูนะครับชาวบ้านฮะ
เรื่องอยากให้แก้ปัญหาชายแดน ให้มันโอเคก่อนเนาะ
ครับ
แล้ว เศรษฐกิจค่อยว่าทีหลัง ให้
อืม
คนชายแดนเขาอยู่อย่างสงบสุขอะทำให้เบ็ดเสร็จไปแล้วครับลุกเข้าไปถึง เลยเขตไปก็ได้
อืม
เอาจนเขายอมเราเนาะ
อืม
ไม่ต้องไปยึด อะไรมาตราส่วน1 ต่อ 50,000หรอกครับก็คือบุกไปเรื่อยๆจนเขายอมเราตามที่นายกบอกเขาบอกว่าจะมีการทำรั้วเนาะ
ครับ
แล้วก็ยกเลิก MOU ก็ทำไปตามที่เขาพูดแหล้วครับ
ครับ
ผมก็ที่นี่ก็คือฟังเขาอยู่ ตามที่เขาพูดอะทำให้มันได้ครับ
อืม แล้ว ชาวบ้านชายแดนจะดีใจไหมครับ
ใช่ชาวบ้านชายแดนเขาก็ดีใจให้แบบจะได้เป็นสุขสงบนะครับ
ครับ
คนชายแดนเขาอยู่อย่าง
อีกคนหนึ่งนายสุวัฒน์ทิพย์แก้วนะฮะก็เป็นชาวบ้านบอกว่าอยากจะให้นายกคนใหม่เนี่ยทำชายแดนให้มันเรียบร้อยหน่อยเพราะว่าชาวบ้านอพยพมาแล้วหลายครั้งเงินเยียวยาก็ได้มาแค่ 5,000 มันไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายหรอกแต่ถ้าจะมีรอบที่3เนี่ยก็อยากให้รัฐบาลทำให้มันเบ็ดเสร็จเลยให้มันสะเด็ดน้ำทำให้ยึดพื้นที่ของเขมรให้มันลึกเข้าไปอีกเพื่อให้รัศมีกระสุนปืนของเขมรมันอ่อนลงว่าอย่างนั้น
อืม
<laughs> นี่นะครับ ส่วนที่ศรีสะเกษอ้าวนักข่าวก็ไปถามเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าผลการเลือกตั้งพรรคภูมิใจไทย
นะครับ นั่นก็คือ
ก็มีคะแนนนำเนี่ยได้มาเนี่ย 8 เขตยกเว้นเขตที่7เนี่ยฮะคือได้มาเนี่ย8 ว่าอย่างนั้นเถอะ
ปัญหาที่ ความขัดแย้ง นะครับเกี่ยวกับ
มีเขาเรียกว่าอะไร
พื้นที่ การรุกล้ำ
ได้มาเยอะเกือบเต็มพื้นที่ของศรีสะเกษเนี่ย
นะครับตอนนี้ก็สามารถที่จะ ได้คืนมาหมด
ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามความเห็นของชาวบ้านตามแนวชายแดน
ซึ่ง ในส่วนของ
ซึ่งก็ได้พูดคุยกัน
การที่
กับนายธนาวันสุรชาติก็บอกว่ามีความเชื่อมั่นว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยน่าจะสามารถเข้ามาแก้ไขปัญหาชายแดนได้โดยเห็นว่าจากการบริหารจัดการสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นไปอย่างชัดเจนโดยเฉพาะการขจัดปัญหาความขัดแย้งและก็รุกล้ำพื้นที่นะฮะชาวบ้านรับรู้ได้ว่ามีความพยายามในการดูแลพื้นที่และก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นต่อการแก้ไขปัญหาชายแดนซึ่งก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนและกระทบชีวิตของประชาชนโดยตรงอยากจะแก้ไขฮะแก้ไขได้ว่าอย่างนั้นเถอะฟังเสียงชาวบ้านอีกคนหนึ่ง
ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าพื้นที่ของไทยเราก็อยู่ ในเขตของไทยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นชาวจังหวัดศรีสะเกษจึงเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ให้ความมั่นใจกับ ท่านอนุทินเป็นอย่างมาก ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชายแดนเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า จากการที่เราเคยมีรัฐบาลมานะครับ คนก่อนๆนะครับ ก็ไม่เด็ดขาดเท่ากับท่าน อนุทินนะครับ นั่นก็คือ
ส่วนนายวิเชียรหาริชัยชาวบ้านชายแดนอีกคนหนึ่ง
ปัญหาที่ ความนะครับ
ก็บอกว่าการที่พรรคภูมิใจไทยได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในพื้นที่นะครับเนี่ยมากมายขนาดนี้ก็ส่วนหนึ่งมาจากความคาดหวังว่าการแก้ไขปัญหาชายแดนเนี่ยของพรรคภูมิใจไทยจะดำเนินไปอย่างจริงจังและก็ต่อเนื่อง
นั่นก็คือ
ขยับไปที่สระแก้วหลังจากการเลือกตั้งนี่นะภูมิใจไทยก็คว้าชัยได้ในพื้นที่นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปสอบถามความเห็นของชาวบ้านนะถึงผลการเลือกตั้งครั้งนี้ก็รวมถึงความคาดหวังต่อรัฐบาลชุดใหม่ในการแก้ไขปัญหาชายแดนเช่นเดียวกันนางสศิภาจินดวงนี่แม่ค้าขายของชำในพื้นที่ชายแดนของสระแก้วก็บอกว่าหลังจากทราบผลการเลือกตั้งช่วงแรกเธอก็ยอมรับว่ามีความกังวลอยู่เพราะเกรงว่าสถานการณ์อาจจะรุนแรงหลังจากที่ จะมีการเลือกตั้งว่าอย่างนั้นแม้แต่ในตอนนี้สถานการณ์ก็ดูจะเงียบลงนะฮะแต่ก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมานะในใจก็ยังไม่คลายความกังวลทั้งหมดเลยเนื่องจากไม่มั่นใจว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาอีกหรือไม่อยากจะให้รัฐบาลใหม่เนี่ยเร่งแก้ไขปัญหาชายแดนอย่างจริงจังขณะที่คุณยายบัวศรีคนนี้นะครับอายุ70 ปีก็เล่าเช่นเดียวกันบอกว่าถูกใจมากกับรัฐบาลชุดใหม่และก็ฝากความหวังของชาวบ้านตามแนวชายแดนนะฮะอยากจะให้สร้างกำแพงหรืออาจจะมีแนวป้องกันชายแดนให้เป็นรูปธรรมหน่อยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของชาวบ้านให้มากกว่านี้นะครับขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆเลยชีวิตชาวบ้านประชาชนมันต้องสำคัญว่าอย่างนั้นเพื่อให้คนชายแดนเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างสงบไม่ต้องหวาดระแวงเหมือนที่ผ่านมาเอาฟังเสียงคุณยายบัวศรีรักษานะ
ครับ
ปล่อยไปเรื่อยๆมันก็อย่างก็นี่รัฐบาลชุดใหม่มันก็เป็นดีขึ้นหน่อยเนาะ
ค่ะ ก็ตรงใจเนาะ
จ้ะ
อยากให้รัฐบาลชุดใหม่สานต่อแก้ไขปัญหาชายแดนยังไงบ้างยาย
อยากให้มันเคลียร์ให้จบว่ามันให้มันหยุดรบกันซะมันจะได้ทำมาหากินไป
กำแพงควรมีไหมคะยาย
กำแพงให้มันก็ทำกำแพงไปซะมันเสร็จ
อือหือให้ชัดเจนเนาะ
เออ
คือตอนนี้ความหวังของคนชายแดนนี่คืออยู่ที่ กำแพง
อยู่ที่กำแพง
แล้วก็รัฐบาลชุดใหม่
รัฐบาลชุดใหม่
ส่วนพื้นที่บ้านหนองจานนะฮะตำบลโนนหมากมุ่นโคกสูงสระแก้ว
แล้วนี่รัฐบาลชุดใหม่มันก็
หลังจากที่การเลือกตั้งเสร็จสิ้นไปเมื่อวานนี้ทางตำรวจทางตชด.ก็ทำหน้าที่นำกำลังพล5นายไปดูแลความเรียบร้อยตามแนวชายแดนอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะจุดเสี่ยงตามเส้นทางธรรมชาติเนี่ยเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตรวจตราแบบนี้ภารกิจก็มุ่งเน้นป้องกันกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มจีนเทาหรือไม่ก็กระทำผิดความมั่นคงเนี่ยนะฮะอันต่างๆที่ว่านี้ก็จะดูแลนะครับไม่ให้มีการทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบเลยผลการปฏิบัติการก็เป็นไปในความเรียบร้อยไม่พบเหตุผิดปกติหรือการกระทำความผิดกฎหมายแต่อย่างใดโดยเจ้าที่ก็มีการสับเปลี่ยนกำลังกันลาดตระเวนเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ